สวัสดีค่ะ คุณแม่แจ๊ดค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหน แต่ว่าเมื่อวานคุณแม่ได้มีโอกาสไปขนส่งค่ะ ไปทำธุระ ตอนแรกก็คิดว่าจะนานไหมนะ แต่ว่าเอาเข้าจริงก็คือแป๊บเดียวจริงๆมันก็เป็นที่เข้าใจได้ว่าตอนนี้ก็คือสถานการณ์ภูเก็ตก็คือ รถ มันลดจำนวนลงอะค่ะ รถอย่างรถบัส รถตู้ รถแท็กซี่ ในเมื่อไม่มีนักท่องเที่ยว รถเหล่านั้นก็ไม่ได้ออกมาวิ่ง บนถนนก็จะโล่งๆหน่อย คุณแม่ก็เลย ถ่ายเก็บภาพมาให้ดูกันนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือรถของคนที่ทำงานที่นี่ค่ะ พอไม่มีงานก็ไม่มีเงิน อยู่ต่อก็ไม่ไหวค่ะ ย้ายกลับบ้านต่างจังหวัดก็เยอะค่ะ ค่ะ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดติดตามคุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ